ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมไปดูหนังเรื่องM3GAN มานะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่วะมีเพื่อนๆคนไหนรู้สึกเหมือนกันกับผมบ้างไหมนี่ขนาดผมเป็นคนที่กลัวหนังแนวสยองขวัญนะผมยังไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวเลยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเมแกนเรื่องนี้มันไม่มีผีหรือเปล่าก็อาจจะใช่นะเพราะเมแกนเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังแนวสยองขวัญไงสำหรับผมแล้วผมมองว่าเมแกนมันไม่ค่อยสยองเท่าไหร่กลับกลายเป็นว่าเมแกนเรื่องนี้เนี่ยคนขี้กลัวอย่างผมดูได้เพลินๆเลยครับถามว่าเพลินเพราะอะไรก็เพลินเพราะน้องเมแกนคนนี้นี่แหละเพราะว่าน้องเมแกนคนนี้เนี่ยนางค่อนข้างที่จะเอวหวานมากๆและถามว่าหนังสนุกไหมมันก็พอดูได้ครับไม่ได้ดีมากและก็ไม่ได้ถึงกับแย่หนังมันจะเดินเรื่องเป็นเส้นตรงครับไม่ได้มีแบบหักมุมหรือมีความซับซ้อนอะไรมากและส่วนไอ้เรื่องที่ว่าฉากสยองสยองเนี่ยมีอยู่ในตัวอย่างหมดเลยครับเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมได้เห็นได้ดู trailer มาแล้วหรือเปล่าผมก็เลยไม่รู้สึกว่ามันสยองอะไรก็อาจจะเป็นไปได้และถามว่ามันลุ้นไหมมันก็ลุ้นนะแต่มันก็เฉยๆอ่ะไม่มี jump scare ไม่มีแบบฉากตุ้งแช่อะไรแบบนี้ไม่มีครับและหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่มีผีด้วยผมบอกไปแล้วเนาะมันเป็นหนังแนวสยองขวัญที่ผมมองว่ามันเพลินดีครับก็เป็นหนังที่ดูแบบเพลินดีดูง่ายเป็นหนังแนวสยองขวัญที่ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรมากเมแกนเรื่องนี้เนี่ยในช่วงแรกๆหนังจะโฟกัสไปที่การสร้างของเล่นหรือหุ่นยนต์ขายครับซึ่งหุ่นของเล่นเมแกนตัวนี้เนี่ยน้องก็เป็นหุ่นต้นแบบของโปรเจกต์ตรงนี้นั่นแหละถามว่าเมแกนเรื่องนี้เนี่ยมันเพลินเพราะอะไรมันเพลินเพราะหุ่นของเล่นเมแกนตัวนี้นี่แหละครับเพราะนอกจากที่เมแกนเธอจะเป็นหุ่นที่มีความเหมือนเด็กผู้หญิงจริงๆมากๆแล้วเมแกนตัวนี้เนี่ยเธอก็ยังเป็นหุ่นที่โคตรจะฉลาดมากๆอีกด้วยและความเจ๋งของเมแกนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมความเจ๋งของหุ่นเมแกนเนี่ยคือมันสามารถพัฒนาระบบของมันขึ้นมาได้ด้วยตัวของมันเองครับก็คือหุ่นเมแกนเนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละและแน่นอนเมแกนเนี่ยน้องก็สามารถเรียนรู้วิธีการฆ่าคนได้ด้วยเอาจริงๆแล้วเนี่ยหุ่นเมแกนน้องจะไม่มีความโหดแบบในหนังเลยครับถ้าเกิดว่าหมามันไม่ไปกัดระบบของเมแกนจนรวนความสยองทั้งหมดในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากหมาข้างบ้านตัวนั้นตัวเดียวเลยครับและถามว่าผมชอบฉากไหนมากที่สุดในหนังเรื่องนี้ผมว่าผมมีอยู่2ฉากที่ชอบครับฉากแรกเนี่ยก็จะเป็นฉากที่เมแกนจัดการกับไอ้เด็กดื้อผู้ชายคนนี้นี่แหละเนี่ยฉากเนี้ยผมมองว่าเป็นฉากที่สยองที่สุดและของหนังเรื่องนี้และฉากที่2เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นฉากที่น้องเมแกนเธอเต้นนั่นแหละครับหุ่นบ้าอะไรทำไมเอวดีจังตอนที่ผมกำลังนั่งดูอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกสงสัยอารมณ์ตัวเองเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตกลงนี่กูจะสยองหรือว่ากูจะสยิวดี และสำหรับหนังเรื่องเมแกนเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนก็แล้วกันครับ เพราะผมมองว่าเมแกนเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสยองเท่าไหร่ว่ะ และอีกอย่างฉากสยองต่างๆเนี่ยมันก็ปล่อยออกมาในตัวอย่างหมดแล้ว ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ และถามว่าหนังมันสนุกไหมมันก็สนุกดีครับเพื่อนๆ หนังมีการแฝงข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวและการสอนลูกด้วย หมายถึงครอบครัวที่เป็นคนจริงๆนะ ไม่ใช่หุ่นเมแกนอะไรประมาณนี้ และเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่าหุ่นตัวละ 350,000 เอวหวานยังไง เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมที่โรงภาพยนตร์กันได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยหนังเข้าโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้ว ไปดูกันได้เลยเด้อ